กังหันสวาทหมุนเวียนเปลี่ยนไป เพราะใจของคน ชีวิตปวงชนมีวันปะปน วกวนเรื่อยไป ขึ้นอยู่ในห่วงหาไทยใจใครไม่คงแน่นอนสั่นคลอนให้ใจ ไว้วัน
นี่นะคะเพื่อนๆอ่าชมพู่มะเหมี่ยว
กังหันสวาทนิราศผ่านไป
ดอกเขาสวยสีสวย สีสวยมากเลยค่ะสีชมพู
ไปไม่กลับคืน
ออกจะออกตาม
ชีวิตคงคืนหน้าชื่นอกตรม
กิ่งตามกิ่ง ออกตามกิ่งตามลำต้นเลยจ้ะนี่นี่คือต้นค่ะ
ระทมสงสาร ผู้ใดไม่สิ้น
ต้นของชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ
ผูกพัน
นี่
รันทดหทัยสิ้นดี
เขาออกเขาออก
ย่อมมีแต่ควา
ดอก ตาม
มระบ
กิ่งเลยนะคะนี่
ม รักเปรียบกังหันลม
พราวสวยงามมากพอ พอเขาออก
ย่อมม
ออกดอกีแล้วเขาก็
เปลี่ยนแปลง
บานบานนี่จะเป็นสีชมพู
ด้วยแรงความชื่นชม
เป็น สวยทำเป็นไม้ประดับ ได้ แล้วก็ลูกเขา
หากมัวหลง
แล้วพอ
พะวง
ดอกเขาร่วงแล้ว
ต่อความนิย
นี่นะสภาพดอกที่เขาร่วงลงดินนะคะ
ม ชมชื่นมีพรวนแปล
พื้นดินก็จะเป็นสีชมพูสวยงามมาก ชอบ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 มากเลยจ้ะ
ง ชีวิตสวาทนั้นพลาดผิดไป
ชอบเลยต้องหามาปลูก
เพราะไม่ไตร่ตรอง
สองต้น นู่นต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งเดี๋ยว
ชีวิตก็ต้องเหมือนคนสิ้นใจ
ต้องทำตรงนี้ให้ โล่งให้สะอาดนะแล้วจะจะเห็น
หรือไทยอ่อนแอ คนเราไม่มีแน่แท้เอาแน่อะไร
เราจะปลูก อยู่ริมน้ำเนี่ย
ในคนย่อมวนเวียนไป
กลัวเขา จะ
จนตา
คือเขาต้องการน้ำค่ะชมพู่ชมพู่เนี่ยต้องการน้ำ
ย รักเปรียบกังหันลม
เราคิดเองไง ก็เลยเอามาปลูกไว้ริมีน้ำในโคน
ย่อมม เปลี่ยนแปลง
ลำต้น
ด้วยแรงความชื่นช
แล้ว เวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาออกตามกิ่งนี่
ม
เป็นพราวเลยจ้าตอนนี้ปีนี้ออกเยอะหลายลูกหลาย
หากมัวหลง พะวงต่อความนิย
แล้วแล้วลูกเขา
ม
ที่ที่เขาออกมาแล้วที่เรา
ชมชื่นมีพรวนแปล
เอาพอเอาไปกินแล้วเก็บเม็ด ไปแล้วไปเพาะ
ง
ได้หลายต้นแล้ว
ชีวิตสวาทนั้นพาผิดไป
ป้าเพาะได้หลายต้นแล้ว นี่
เพราะไม่
เป็นธรรมชาติ
ไตร่ตรอง ชีวิตก็ต้องเหมือนคนสิ้นใจ
ที่เรา หามาได้
หรือไทยอ่อนแอ
มาจากพันไม้
คนเราไม่ม
<laughs> นี่
ี
สวยสวยสวย
แน่แท้เอาแน่อะไร ในคน
สีชมพูสวยมาก
ย่อมวนเวียนไป จนตาย นี่หรือคนซื่อที่ฉันแสนรัก คนดีที่เคยรู้จัก คนรักที่เคยบูชา กลับมาแปรเปลี่ยนไปได้หลายหน้า โอ้เอ๋ยโอ้อนิจจาสมคำเขาว่าดังทานน้ำไหล หน้าฉันก็ยังคงใช้หน้าเดิม ไม่มีส่วนใดในเพิ่ม แต่งเติมให้เป็นหน้าใหม่ แต่เธอกลับจำหน้าฉันไม่ได้ สบตาแค่ทำเฉยไป เหมือนมองเสาไฟอยู่ริมทางเดิน บนเธอที่มีที่ไป สำคัญให้หลงไว้ใจ จึงช้ำจนยับและเยิน เหลือทนกับความห่างเหิน ช้ำใจกับการมางเมิน เยื่อใยเหมือนไม่เคยมี กราบหมอนสวดมนต์ก็นอนทุกครา อย่าให้หลับฝันเห็นหน้า คนหัวใจสิ้นปราณี ให้ฉันฝันว่านอนกอดผียังดี แต่อย่าให้สักแม้นาที ฝันเห็นหน้าดีใจพี่อย่างเธอ กราบหมอนสวดมนต์ก็นอนทุกครา อย่าให้หลับฝันเห็นหน้า คนหัวใจสิ้นปราณี ให้ฉันฝันว่านอนกอดผียังดี แต่อย่าให้สักแม้นาที ฝันเห็นหน้าดีใจพี่อย่างเธอ ใครที่ปั้นตัวฉันขึ้นมารู้ไว้เถิดว่าสร้างมาเพื่อให้ตรม ใครนอกใครว่าโลกกลม ทุกคนล้วนชื่นชมแต่กับฉันมันเบี้ยว ชีวิตฉันตัวคนเดียวท่ามกลางทะเลเปลี่ยวล่องลอยคว้างกลางลมคลื่น หลับไหลไม่เคยเต็มตื่นเข้าคลืนไม่เต็มอิ่มโอ้รอยยิ้มไม่เคยได้ ที่ทนเป็นมนุษย์ เพื่อรอร่างสุดลงกองไฟ เมื่อเอ่ยเมื่อใด ฉันนอนหลับไหลโดยไม่ตื่น วันนั้นฉันคงเป็นสุข หัวใจหมดทุกข์ไม่ต้องลุกมาสะอื้น ใครน้อยเห็นใจคนเศร้า ช่วยเราให้เลิงลื่น แก้มที่ชื้นแห้งลงได้ เจ้าชายในชีวา แม้นวาสนามาบรรจบ ให้ไปได้พบ ฉันคงจะซบหน้าร้องไห้ อ่อนให้พอที่ฉันต้องรอต้องคอย ตาที่เคยเลื่อนลอย จะใช้สำออยสักที อุ่นวงแขน คงแสนละมุนอุ่นดี วาสนาถ้าฉันมี คงได้ยินสักทีก่อนตา ที่ทนเป็นมนุษย์ เพื่อรอรังสุดลงกองไฟ เมื่อเอ่ยเมื่อใด ฉันนอนหลับไหลโดยไม่ตื่น วันนั้นฉันคงเป็นสุข หัวใจหมดทุกข์ไม่ต้องลุกมาสะอื้น ใครน้อยเห็นใจคนเศร้า ช่วยเราให้เลิงลื่น แก้มที่ชื้นแห้งลงได้ เจ้าชายในชีวา แม้นวาสนามาบรร จบ ให้ไปได้พบ ฉันคงจะซบหน้าร้องไห้ อ่อนให้พอที่ฉันต้องรอต้องคอย จากที่เคยเลื่อนลอยจะใช้สำออยสักที อุ่นวงแขนคงแสนละมุนอุ่นดีวาสนาถ้าฉันมีคงได้ยิ้มสักทีก่อนตาย หากใจลืมเขาได้อย่างไร เมื่อใจเราคอยเฝ้าแต่คะนึง อยากจะลืมสัมพันธ์ ที่เคยรักครั้งหนึ่ง แต่ยังตึงไม่เลือนฟังแน่นอุรา หาก ใจลืมเขาก็ไม่ลง เฝ้าแต่คงพะวงถึงอยู่ทุกครา
ปรากฏตัวออกมาจาก ฉากแล้ว
หลับตาลงครั้งใด ให้มองเห็นแต่หน้า ภาพเธอมาร้อนใจทั้งที่อยากลืม
ปลาจะตามเรือหรือเปล่า
รักจริง ทิ้งให้ช้ำใจ เราทำไมถึงต้องมาเป็นส่วนเกิน หรือบาปฉันทำถึงต้องเผชิญ
กำลังส่องดูว่าปลาอยู่ตรงไหน
เธอคงเทินลงไป
ปลาไปอยู่ท้ายคลอง
ให้ไฟหา
มา
หาก
คือกำลังเดินทางมา
ใจลืมเขาบ้างเถิดใจ
เห็นค้างมะพร้าวตรงนั้นน่าจะมีหอยอยู่
ปล่อยเอาไว้ เราคงได้แต่น้ำตา
ยังไม่เดินทางมาเหรอ
เชื่ออะไรน้ำคำก็คงช้ำมากกว่า
โทรศัพท์ไปหาแล้ว ทางซ้ายก็มีเนี่ยแนวติดนี่ก็มี
หักใจลายทั้งยากจะหักใจลืม
เป็นญาติแล้ว ให้อาหาร
เขาให้รักจริง ทิ้งให้ช้ำใจ เราทำไมถึงต้องมาเป็นส่วนเกิน
ทับทิมมีสี
หรือบาปฉันทำถึงต้องเผชิญ เธอคงเมินลงไปให้ไฟหา
บัวนี่ก็ไม่ได้ปลูกนะปลูกครั้งเดียวเขาก็รอแล้วเขาจะอยากจะขึ้นตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น
หัก ใจลืมเขาบ้างเถิดใจ ปล่อยเอาไว้
เขาคงไม่ใช่หอยไม่ไหว
เราคงได้แต่น้ำตา
ดินที่นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนี่ยเนี่ยปลาปลาไอ้ ทับทิมสีแดง
เชื่ออะไรนั้นเขา
พิงสีสีไอ้
ก็คงช้ำมากกว่า
ออกเหลืองหน่อย
หักใจเลยทั้งยากจะหักใจดี หักใจเลยทั้งยากจะหักใจดี
ปลาคาร์ฟต้องอาศัยแบบนี้แหละ ตัวเราอาหาร
ขนาดเรามาอย่างอยู่อย่างนี้เขายังกล้าขึ้นมาเลย ก็ถึงอยากจะเอาบันไดลงมา ก็วานจะเห็น
ไม่ได้มันต้องมีกระบวนการทำไม่ใช่ว่า
โอ้ยนั่นมาสองตัวสามตัวแล้วนั่นน่ะ มาแล้ว มาเร็ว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 มากินกันมากินกัน
จะมีปลาแรดปลาดุกปลาอ่าเปคูตัวใหญ่
มากินกันมากินกันนั่นนั่นนั่นขึ้นกว่า มูมันปลาสวายเริ่มเห็นเห็นตัวนะวันนั้นฉันเห็นปลาสวายขึ้น นี่ทับทิมนินมาแล้วครับนั่นนินมาแล้วครับนินสีชมพู อืม นินสีชมพู เพราะอย่าให้ถึงห้านาทีนะ ให้สี่นาทีพ่อตัดต่อ
มากันใหญ่แล้ว
นี่ขึ้นแล้วมาแล้วมาแล้วมากันเต็มเลย
เพิ่งเดินทางมาถึง
มากันเต็มเลยจ้า
ระยะทางประมาณ
ครึ่งกิโล
แปดสิบเมตรอ่ะแปดสิบเมตรกว่าจะเดินทางมาถึงมารวมกันนะ
กี่เมตรนะพ่อประมาณนี้กี่เมตรนะ
แปดสิบเมตรตลอดเส้น
เขารู้อ่ะแล้วเขารู้ได้ไงว่าอ่ะพ่อลองคิดดูที่ว่าเขารู้ได้ไงว่าตรงนี้มีอาหารกิน
อืมอาจจะได้กลิ่นอาจจะได้อะไรของเขา
นะ เออ อ่าน่ะมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว
มาแล้ว นี่คือธรรมชาตินะจ๊ะธรรมชาติเลยจ๊ะไม่มีดราม่านะจ๊ะ อันนี้ไม่มีดราม่านะจ๊ะ มามาเองมาเอง
ยอทีแรกก็ปลูกสองต้นนะ
อืม
พอมันมีลูกมันก็ไป ไปขึ้นเองตรงปลายทางนู้น
ตรงนี้มีร่มเงาร่มเงาใบยอ สาวสวยสาวสวย สาว
ต้นไม้นี่มันจะโค้งของมันเองนะโค้งรับน้ำของมันเองนะ